ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้หัวข้อ topic วันนี้ ซื้อหุ้นกู้ bts กรุ๊ป โฮลดิ้งส์ สองแสน บาท อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันตัวนี้เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ แบบแสดงการเสนอขายข้อมูลนะครับตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัท bts กรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้มีสองชุดด้วยกันชุดที่หนึ่งอายุสองปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ชำระดอกเบี้ยทุกๆหกเดือนชุดที่สองอายุสามปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ชำระดอกเบี้ยทุกๆหกเดือนนะครับมูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาทราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทนะครับรับไปเลยนะโดยอยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัท bts กรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัดมหาชนปี สองห้าหกเจ็ด นะครับโดยมีการเพิ่มวงเงินเสนอขายถ้ามีนะเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นอันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้และตัวบริษัทคือ บี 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 บวกนะครับโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดระยะเวลาการเสนอขายวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ กันยายน สองห้าหกแปด และวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกแปด ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันและสหกรณ์ธนาคาร ซี ไอ บี ไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยนะครับให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆหกเดือนนะหกเดือนให้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งนะครับเรามาดูกันเดือนที่หนึ่งถึงหกเงินต้น สองแสน ดอกเบี้ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วันดอกเบี้ยที่รับ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์เดือนที่เจ็ดถึงสิบสอง จำนวนวัน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วันดอกเบี้ยที่รับ สามพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาท ห้าสิบเก้า สตางค์นะครับรวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดคือสามปีคือ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทรับไปเลย สรุปนะครับ ดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก สามพันสองร้อยสี่สิบ บาท เหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบ บาท นะครับ สรุปคือเงินต้น สองแสน บวกดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบ บาท เป็น สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบ บาท รับแต่ดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยกลับมาพบกับนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับว่า หุ้นกู้ bts Group Holding นะคลิปหน้าจะ ซื้อเท่าไหร่แล้วได้ดอกเบี้ยกี่บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก่อนจากการการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทั่วเพศด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ